สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลินะคะ หลายคนนะคะที่คิดอยากริเริ่มเลี้ยงหมูแม่พันธุ์นะคะ แต่ไม่มั่นใจนะคะว่าจะเลี้ยงหมูแม่พันธุ์สองสายหรือว่าสายเดียวดีนะคะ แบบไหนนะคะจะดีกว่ากัน คลิปนี้นะคะมะลิก็ขอมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆได้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องดูที่จุดประสงค์ของเราก่อนนะคะ ว่าอยากเลี้ยงเพื่อขุนลูกหมูขายหรือว่าขายสายพันธุ์นั่นเองค่ะ เอาให้ชัดนะคะว่าต้องการแบบไหนนะคะ หากคิดว่าอยากเลี้ยงนะคะ เพื่อขายลูกหมูขุน ให้พี่ๆนะคะ ตัดสินใจซื้อแม่พันธุ์สองสายค่ะ แม่พันธุ์สองสายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายพันธุ์ลาดไว้ผสมแลนเลดหรือว่าแลนเลดผสมลาดไว้นั่นเองค่ะ พอแม่พันธุ์นะคะ พร้อมผสมนะคะ ก็ให้ผสมกับพ่อพันธุ์ดูล็อกนะคะ จะเป็นผสมจริงหรือว่าผสมเทียมก็ได้นะคะ แล้วก็ดูล็อกไม่ว่าจะแดงจะดำได้ทั้งนั้นเลยค่ะเพราะจะให้ลูกเป็นสามสายนะคะ แล้วก็เป็นสายขุนโดยตรงนะคะ ที่สวยแข็งแรง และก็เลี้ยงง่ายนะคะ แถมโตเร็วอีกด้วยค่ะ หรือจะผสมกับพ่อเปียแตงก็ได้นะคะ เป็นสายขุนเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแม่พันธุ์สายนี้นะคะ เลี้ยงลูกเก่งให้ลูกดก แล้วก็ทนต่อสภาพแวดล้อมนะคะ เหมาะมากๆนะคะ หากนำมาเป็นแม่พันธุ์เพื่อผลิตลูกหมูขายค่ะแต่หากใครนะคะ อยากคิดจะทำแม่สองสายนะคะ โดยการนำพ่อแลนเลดหรือว่าพ่อรัดไว้สายแท้นะคะ มาผสมเพื่ออยากผลิตนะคะ แม่พันธุ์รุ่นต่อไปก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะจะไม่นิยมกัน เพราะลูกที่ออกมานะคะ จะขาดความสม่ำเสมอค่ะ และอีกอย่างนะคะ ราคาก็จะเบากว่าแม่พันธุ์สายเดียวด้วยนะคะ จากที่มะลิเคยซื้อแม่สองสายมานะคะ เขาจะคำนวณราคาเหมือนหมูขุนค่ะ คือตอนนี้นะคะ ราคาหมูขุนอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ให้คูณจำนวนน้ำหนักตัวของแม่พันธุ์นะคะ ก็จะเป็นค่าตัวของแม่พันธุ์ตัวนั้นค่ะ บางฟาร์มนะคะ ก็อาจจะบวกค่าสายพันธุ์เพิ่มเข้าไปนะคะ แต่ว่าบางฟาร์มก็ไม่คิดนะคะ แล้วแต่ฟาร์มนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเลี้ยงขายสายพันธุ์นะคะ แนะนำเป็นสายเดียวหรือว่าสายแท้ไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ลาดไว้แลนเลดหรือว่าดูล็อกนะคะ หากคิดจะเลี้ยงนะคะ มะลิขอแนะนำสามสายพันธุ์นี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงหลายสายพันธุ์นะคะ เพราะแต่ละสายพันธุ์นะคะ ก็มีความแตกต่างกันอยู่ค่ะ อยากให้เริ่มต้นนะคะที่สายพันธุ์แรกก่อน พอไหวนะคะ แล้วก็เข้าใจสายพันธุ์ก็ค่อยๆขยับเล่นอีกสายพันธุ์นะคะ แบบนี้จะดีกว่านะคะ แต่หากมาลงตุ้มเดียวเลยนะคะ ตายคืนเลยเด้อจ้า เจอยากกะยากจังหยังนี่เด้ และใครนะคะที่อยากเลี้ยงสายพันธุ์แท้เลือดร้อยนั้นนะคะ เพื่อที่จะผลิตแม่พันธุ์นะคะ คือผลิตได้สองรูปแบบนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะก็คือผลิตแม่สายพันธุ์เลือดร้อยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ เรามีแม่พันธุ์ลาดไว้เลือดร้อยอยู่แล้ว แล้วอยากขยายพันธุ์นะคะ เลือดร้อยต่อ ให้เราหาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ลาดไว้เลือดร้อยนะคะ มาผสมค่ะ ลูกที่ได้ออกมานะคะ ก็จะเป็นสายเลือดร้อยเช่นเดียวกันค่ะ หรือที่ฟาร์มไข่นะคะ มีแม่พันธุ์แลนเลดหรือว่าดูหลอกเลือดร้อย ก็ทำวิธีการเดียวกันนะคะ แล้วก็จะได้ลูกหมูนะคะ เพื่อทำพันธุ์ต่อ หรือว่าจะแบ่งขายให้กับพี่น้องคนที่เลี้ยงหมูด้วยกันก็ได้เหมือนกันค่ะ และแบบที่สองนะคะ คือผลิตแม่พันธุ์สองสายค่ะ สมมุตินะคะว่าที่ฟาร์มนะคะ มีแม่พันธุ์ Large White เลือดร้อยอยู่นะคะ พอเป็นสัดนะคะ ก็ให้หาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์แลนเลดมาผสมนะคะ พอผสมเสร็จนะคะ ลูกออกมานะคะ ก็จะเป็น Large White ห้าสิบ แลนเลดห้าสิบค่ะ หรือที่ฟาร์มไข่นะคะ มีแม่พันธุ์แลนเลดเลือดร้อย ก็หาน้ำเชื้อนะคะ ของพ่อพันธุ์ Large White มาผสมค่ะ ก็จะได้เป็นแม่พันธุ์สองสายแบบเดียวกันนะคะ ซึ่งสายนี้นะคะก็จะเลี้ยงลูกง่ายให้ลูกดก แต่หากใครนะคะ จะทำแม่พันธุ์สองสายสายดูหลอกนะคะ ที่เอาแม่พันธุ์แลนเลดหรือว่า Large White นะคะ ไปผสมน้ำเชื้อของพ่อดูหลอกนะคะ ส่วนตัวนะคะมารีว่าไม่ work ค่ะบ่คือบ่คือเด้อจ้าหากได้ลูกอย่าเอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อเด็ดขาดเลยนะคะ เอาไปขุนซะจะดีกว่านะคะ แบบนี้นะคะงามค่ะค่ะ คือหมูสามสายเลยเด้อค่ะ โตกะใหญ่ไวนะคะ แข็งแรงขานี่ตันๆนะคะ เลี้ยงแป๊บเดียวนะคะ ตีออกตีออกค่ะ เบิ่งแล้วงามตายอีหลีเด้อจ้า ที่เว้าได้นี่ก็เพราะว่าเคยเฮ็ดมาก่อนบ่คืออีหลีเด้อจ้า ตอนคลอดลูกนะคะ เชิงกรานกะแคบ เบ่งลูกนะคะก็บ่ออกสรุปแล้ว ได้เอาไปฝังจ้า แต่ถ้าไผเฮ็ดแล้วนะคะ ได้ผลดี work นะคะก็บ่ว่ากันจ้า สงสัยมะลิสิสิ้นบ่ดีเองค่ะ ราคาแม่พันธุ์เลือดร้อยนี้นะคะ แพงกว่าแม่พันธุ์สองสายอยู่พอสมควรค่ะ อย่างมะลินะคะ เคยซื้อของบริษัทแก๊ปเข้ามานะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ค่ะ บวกค่าสายพันธุ์เข้าไปอีก สี่พัน บาทนะคะ และราคานี้นะคะ เป็นแม่พันธุ์เกรดมาตรฐานนะคะ ซื้อมาเลี้ยงต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ก็ผสมได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่มะลินะคะ อยากนำมาแชร์ให้กับพี่ๆได้รับชมรับฟังกันค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์คลิปให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องให้กับมะลิด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ